มีคนบอกว่ามนุษย์กักขังตัวเองด้วยความจำ ล่ามโซ่ตัวเองด้วยความคิด แล้วเฆี่ยนตีตัวเองด้วยความรู้สึก โดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาทุกท่าน วันนี้ยายบุญก็จะมาใช้ภาษาสมมติ ซึ่งไม่ได้แสดงว่าตัวเองนี้ถูก หรือว่าคนอื่นผิด หรือว่าคนอื่นถูกตัวเองผิด แต่เพื่อให้เราได้เข้าใจ ได้เห็นความจริง ได้เกิดปัญญา กับคติธรรมที่ว่ามนุษย์กักขังตัวเองด้วยความจำ นั่นก็หมายถึง เราเก็บความทรงจำเก่าๆไว้ในใจ ทั้งความสุข ความทุกข์ ความผิดพลาดหรือความสำเร็จ ทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเหมือนกรงขังที่ทำให้เราไม่เป็นอิสระ เพราะใจมัวแต่จมอยู่กับเรื่องเดิมๆ ติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ กังวลเรื่องที่เคยผิดพลาด เสียดายสิ่งที่เสียไป โหยหาความสุข สิ่งที่เคยมี ไม่กล้าทำสิ่งใหม่ จนทำให้ปัจจุบันของเราถูกจำกัดโดยอดีต จึงเป็นเหมือนเราติดอยู่ในกรงขังของความจำโดยไม่รู้ตัว มันจึงเป็นเหมือนเราติดอยู่ในกรงขังความจำของตัวเอง โดยไม่รู้ตัวนะคะ ล่ามโซ่ตัวเองด้วยความคิด นั่นคือความคิดของเราออกไปไกลไม่ได้เกินกว่า คิดไปข้างหน้า แล้วคิดวกกลับมาข้างหลัง คิดวกไปวนมากลับไปกลับมาไม่รู้จบ ความคิดที่วกเวียนเหล่านี้ทำให้เราไม่เป็นอิสระจากตัวเอง แม้ร่างกายจะอยู่กับปัจจุบัน แต่จิตใจกลับคิดไปถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือไม่ก็คิดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วโดยไม่รู้ตัว มันจึงเป็นเหมือนเราล่ามตัวเองไว้ด้วยความคิดนะคะ ส่วนเฆี่ยนตีตัวเองด้วยความรู้สึก เช่นความรู้สึกเป็นทุกข์ เป็นสุข โกรธ เกลียด กลัว กลุ้ม กังวล เศร้า ซึ่งเป็นอารมณ์ที่ส่งผลร้ายต่อชีวิตเราอย่างมาก เช่น กินไม่ได้ นอนไม่หลับ อ่อนล้า เจ็บป่วย ซึ่งเป็นผลจากการที่เรากักขังตัวเองด้วยความจำ แล้วก็ล่ามตัวเองด้วยความคิด จนทำให้เราเกิดอารมณ์ ที่เหมือนทำร้ายตัวเองจากความจำความคิดของตัวเอง มันจึงเป็นเหมือนเรานี่ใช้ไม้ ใช้แส้เฆี่ยนตีตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะคะ ทางออกก็คือเราต้องมีสติย้อนกลับมาดูตัวเองในชีวิตประจำวัน ให้เห็นการกระทำของตัวเอง ให้เห็นความรู้สึกของตัวเอง ให้เห็นความคิดของตัวเอง ให้เห็นความจำของตัวเอง หากเราฝึกมองจนเกิดปัญญาว่า การเห็นความจำ ความคิด ความรู้สึก นั่นแหละเป็นการเห็นความจริง ในจิตใจของเรานี้ไม่มีอะไร นอกจากความรู้สึก ความคิดและความจำ แต่เราไม่เคยเห็นมัน เราหลงไหลไปตามมันนะคะ มันไม่มีความจริงใดๆอีกนะคะ นอกจากอารมณ์ ความคิด ความจำ ซึ่งมันเป็นการทำงานตามเหตุปัจจัยของขันธ์ห้า เราก็จะแค่เห็นมัน ไม่เข้าไปเป็นมัน เราจะไม่กักขัง ไม่ล่ามโซ่ หรือไม่เฆี่ยนตีตัวเองอีกต่อไป เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติ เป็นกลาง สงบสุข อิสระอย่างแท้จริง เคล็ดลับก็คือ ไม่ใช่เห็นขณะหลับตานิ่งอยู่คนเดียวนะคะ แต่ต้องเห็นขณะกำลังพูดคุย กำลังฟัง กำลังดู กำลังเห็น ขณะนี้ ตอนนี้นะคะ เห็นตอนนี้ขณะนี้นะคะ สวัสดีค่ะ